อร่อยไหมตอม
ยังไม่ได้กินเลย
อ้าว
ชิมดูชิมดู
นี่อะไรอ่ะข้าวซอยเหรอ
ก็อร่อยเหมือนกันนะน้ำเงี้ยว
นี่เหรอเงี้ยวเหรอ
ใช่
นี่อะไรเนี่ย ลาบ
ลาบหมู
ลาบเหนือ
ลาบหมูคั่วลาบคั่วหมู
อืม ได้อยู่เยี่ยมเลย อาหารเหนือ
ไปกินอาหารเหนือที่ไหน
อร่อยไหม อร่อยไหม ได้ไหม
อร่อยเหรอ
ยำหน่อ อ่ะขายป่ะ
ผักแพรว ลาบหมู กินกับใบผักแพรวนะ
อร่อยอะ
เป็นไงบ้างพี่จอมเข้มข้นไหม ไม่อะไรยำหนอใส่น้ำปู น้ำเงี้ยว โอ้
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
อืม
ข้าวซอยไก่หมูไก่เป็นน่อง
อืมปรุงอ่ะ
มีอะไรบ้างเครื่องปรุง
หอมแดง มะนาว แล้วก็อะไรอ่ะผักกาดดอง
ผักกาดดอง พี่จอม อร่อยอะลูก
ก็มีพริกเผาอ่ะ มีป่ะ
ลองชิม
อืม แอบ
เออ
โอ้สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาถึงที่ โรงแรมนะโรงแรม อะไรนะโรงแรมอะไร บีช พัทยาเฮ้ยบางแสน นี่ครับ โอ้โหเด็กคนนี้นะฮะ โอ้โหน้องเชอ มาไกลจังเลยมาไกลจังเลยน้องเชอ มาโอ้โหนี่เตียงเรานะฮะวันนี้ ก็ห้องก็โอเคนะครับ 1,500ถือว่าโอเคใช้ได้มีอาหารมากมายเลยนะครับ มีข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งนะฮะเต็มไปหมดเลย ก็น่ากินอยู่นะเนี่ยไม่ต้องทำเลยไม่ต้องทำเลยกินเลยเนี่ยซื้อสั่งเลยจบเลย อยากกินนึ่งมะนาวอ่ะ นี่ครับข้างนอกก็สามารถนั่งเล่นได้นะครับข้างนอกเป็น ก็เป็นที่แบบ นั่งได้สบายๆเลยนะฮะแต่เราเสียงเดียว มันมีคอยร้อนอยู่ตรงนี้นะครับมันจะร้อนหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคอยู่ครับห้องเขาใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็มาเที่ยวบางแสนกันนะครับอันนี้ใครครับเนี่ยสวัสดีครับยัง ครับกล้องสวัสดีครับ วันนี้พี่จอมอยู่ไหนครับ บางแสนใช่ไหมครับ แล้วพี่จอมกำลังจะเล่นน้ำใช่ไหมครับ เล่นน้ำที่ไหนครับพี่จอมครับ นี่ครับเรากำลังจะไปเที่ยวกันนะครับ โอเคครับเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็เก็บคลิปเรื่อยๆนะฮะจุดอื่นอีกทีนึงนะครับผมโอเคไหมจอม จอมมานี่เร็ว น้ำใสอยู่ นี่เยี่ยมเลยดูรอบๆนี่คืออะไรนะ บางแสนรอยัลบีช แจ๋วเลยอ่ะ นี่ก่อนคงจะแพงมากงาม ดู สระน้ำดูสระน้ำนี่ดู ยอด ดูก่อน เดี๋ยวไปดูก่อนตรงริมหาดอะได้ไหม แสนเลย
จะตุปะกะปา
มาแล้วก็ไม่เล่นน้ำ
ปา จู โอ้เป็นอะไรวะ เห็นแต่ต้นมะพร้าว
อ๋อ
คิวหนุน น้องเชอดูพี่คิวหนุน น้ำไม่เย็นหรอกนะ นนดูพี่คิมหน่อย เจ๊
เฮ้ยรถจอดนอกเหรอ
เจ๊
รถจอดริมหาดเหรอ
เจ๊ เจ๊
กูว่าจะไปจอดข้างนอกเลย กูจะไปซื้อของด้วย
บายไหมบาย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 มะ
จะจอดเลยเขาจอดได้
มะบาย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 
จอดแล้วก็นั่งกิน
กลัว ลุง ลุง
นี่ตลาดอ่างศิลาของเยอะมากเลยนะครับ นี่หอยนางรม หอยนางรม นี่อันนี้เลยกุ้งลายเสือนี่เลยใช่หรอ ไม่ใช่ดิ ที่เราตรงไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนู้น กุ้งลายเสือ เยอะของเยอะ ไป นี่ คนเยอะมากครับวันนี้6 โมงแล้วเหรอ
อืมเอานี่
นี่แหละกุ้งเหรอ
กุ้ง
กุ้งเหรอวะ กุ้ง
กุ้งแม่น้ำ กุ้งเผา
กุ้งเผา
อันนี้ไข่
ผัก ปลาหมึก อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา นี่ครับ จอบที่ไหน
สาหร่ายพวง
สาหร่ายพวงองุ่น เค็มไหม
เค็มๆระวังตกนะ
นี่ บรรยากาศริมทะเล ครับ
พวกนี้มัน
เปรี้ยวเลย
มันมาทำคอนเทนต์
ฮะ
มาทำลงแบบ TikTok อะไรพวกนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนดูอ่ะ
ก็ดีสนุกดีเหมือนกัน โอเคครับ
จุดฐานที่เราต้อง
ต้องแกะออก
อันนี้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรก็ปิดจุดได้เลย มันจะแสบตาได้หน่อย นี่เป็น
ไม่เราต้อง
ปลา นึ่งมะนาว ต้มยำน้ำข้น อะไรเนี่ย
ข้าวผัดทะเล
แจ่มเลย
อร่อยไหมครับ
กินไหมเนี่ย
กำลังร้อน
ทิ้งมา
ต้มยำกุ้ง น้ำข้น
ข้าวผัด
น่ากินน่ากินน่ากิน แจ๋วเลย
ปลากระพงนึ่งมะนาว
นี่
ตรงบางแสน ร้านเคอรี่
เคอรี่เหรอใช่เหรอ
เคอรี่
เคอรี่บาบา
ใส่เลยเลย
ใส่เลยครับใส่เลย
ร้อน
เอาเลยใส่เลยดิ
เฮ้ย
ใส่เลย รถ ฟันร่วง
ร้อน
เรียบร้อยแล้วครับฟันเขาร่วงไปแล้วนะครับตอนนี้นะ นี่ฟันเขาร่วงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ๋อเดี๋ยวลงไปนะ ลงไปได้ป่ะ เป็นหาดทรายใช่ป่ะ โอ้ ทรายสวยมาก โอ้ยอ๋อเป็นหาดดีว่ะ โอ้ขยะจมเลยขยะ เต็มเลย แต่ก็ เฮ้ยน้ำลึกอยู่นะเนี่ย ขยะเต็มเลย <coughs> บางแสนเช้าวันนี้นะฮะ จากที่นอนเมื่อคืนนี้หนึ่งคืน เช้ามาก็เดินหาหอยกันดีกว่า โอ้โหนี่หอยอะไรเนี่ย หอยแมลงภู่ ตายเรียบร้อยแล้ว นี่ครับโอ้โหมีไม้พาเลทด้วย <coughs> มีไม้พาเลทด้วยนี่ครับ ไม้พาเลทมาไงเนี่ย โอ้โห จอมรองเท้า เดี๋ยวหอยมันบาดนะบาดขานะ อ่ะ ลาย โอเคดีครับเช้านี้ครับ หาดบางแสน โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ก็เกาะสีชัง นี่ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง ไปปิดกล้องแล้ววันนี้พอ เมื่อคืนนอนสบายไหม
พูดหนาวเลย
หนาวมากใช่ไหมเพราะป้าเปิดแอร์เท่าไหร่18โอ้โหสุดยอด
แบบ
นี่ครับสวัสดีฮะ บางแสนรอยัลบีชนะฮะ ไม่ได้เลยเยี่ยมเลย ลมเย็น นอนสบาย โอเคครับสวัสดีครับผม โอ้นี่ครับผมแมงกะพรุน แมงกะพรุน อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนไฟแน่นอนเลยเนี่ย ถ้าโดนไฟนะ เรียบร้อย โอ้ ขึ้นมาถึงฝั่งเลย นี่ครับ โอ้อันตรายเนี่ยอันตรายเนี่ย นี่ถ้าโดนเข้าไปนะแสบ คัน ตรงนี้เล่นไม่ได้แน่ๆหยุดเลย โอ้โหเช้านี้ ก็ต้มข้าวต้ม กินกันนะครับวันนี้ ข้าวต้มของเราวันนี้ก็คือ ข้าวต้มปลาหมึกครับผม ข้าวต้มปลาหมึกข้าวต้มกุ้งนะฮะ ที่ ทานไม่หมดเมื่อคืนนี้นะฮะก็มาต้มข้าวต้มได้นะครับ นี่ ข้าวหอมมะลินะฮะ นี่เลย เดี๋ยวเดียวมันมีแอร์ตรงนี้ร้อนไปหน่อย ไม่เป็นไรนะครับโอเค นี่เดือดแล้วครับผม ข้าวต้มมื้อเช้าของเราวันนี้นะฮะ ต้มให้ข้าวเปื่อยนิดนึงนะครับ ข้าวมันเละนิดนึง ก็จะได้กินไปแล้วครับผม